ทุกคนปั่นจักรยานในเมืองชุมพร เพื่อจะไป Chalicha รีสอร์ทที่หรูที่สุด แต่เราก็จะผ่านเนี่ยฮะ ศาลาแดงซอยสี่ จะเป็นหอเจี๊ยะแต่เตรียมติ่มซำนะฮะที่ดังมากทุกคนแต่เราปั่นตรงเส้นศาลาแดงทุกคนพอเราเจอเส้นศาลาแดงเนี่ยฮะมุ่งหน้าไปเห็นไหมถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปสถานีรถไฟได้ แล้วก็ไปโรงแรมต้องบอกว่าชุมพรการ์เด้นได้ใครชอบแบบโรงแรมระดับตำนานอาหารเช้าอร่อยนะฮะก็จะต้องชุมพรการ์เด้นแต่ถ้าเกิดจะเป็นแนวรีสอร์ทสวยๆหรูๆอ่าบรรยากาศจะแบบมีร่มไม้บ้างอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็จะต้องไปจะเอ่อ Chalicha รีสอร์ทตรงไปเลยฮะ ตรงไปฮะ จะเห็นว่าตรงเนี้ยศาลาแดงตรงนะตรงหน้าธนาคารกรุงเทพก็จะเจอโรงคั่วกาแฟเขาทะลุอ่ะแต่ถ้าเกิดเราเจอง่ามแบบนี้เห็นไหมจะเป็นง่ามเห็นไหม อันนี้ง่ามอ่ะทุกคนง่ามนี้ไปบขสฮะทุกคนแล้วก็ไปศาลหลักเมืองทุกคนแต่ไปสุดนี้ทะลุกันฮะก็วนไปศาลหลักเมืองได้ ไปศูนย์ราชการเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็นเทศบาลเมืองชุมพรเนี่ยฮะทุกคนเห็นไหมจะเป็นง่ามไหมฮะสองง่ามแต่เราตรงไปศาลาแดงเนาะแต่ถ้าไปง่ามนี้ก็จะเป็นตลาดเช้าแต่ถ้าเกิดไปง่ามนี้ก็จะเป็นไปไหนฮะธนาคารกรุงเทพออมสินซึ่งจะมีโรงคั่วกาแฟเขาทะลุ นี่เราจะชำนาญทางมากเลยตรงนี้เห็นไหมฮะเนี่ยเราเข้าศาลาแดงสามก็ไปเอ่อโรงแรมชุมพรการ์เด้นได้ที่สำคัญโรงแรมชุมพรการ์เด้นจะมีต้นทุเรียนอยู่ในหลังหลังโรงแรมต้นหนึ่งที่มีลูกเราตื่นตามากเลย เนี่ยฮะเข้าทางนี้ฮะทุกคน เข้าทางโรงรับเอ่อโรงพิมพ์เนี่ยด้านขวามือเนี่ยฮะด้านหน้า นี่ออมสินใช่ไหมกรุงเทพกับออมสินและนี่ไง กาแฟคาเฟ่เขาทะลุอินเตอร์ปิดแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอุ้ยมีแมว มีแมวอ่ะทุกคน ว้ายตายแล้วมีแมวฉันนึกว่าเป็นของปลอมทุกคนเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะทุกคนอย่าเพิ่งนี่ฮะ ฉันนึกว่าเป็นของปลอมอ่ะฉันนึกว่าเขาเอาแบบว่าแมวมาตั้งเอาไว้แล้วก็ปิดร้านแล้วอะไรประมาณนี้ฮะนี่ฮะธนาคารออมสินเยื้องกันเลยเขาทะลุฮะกาแฟเขาทะลุอินเตอร์ทุกคน นี่ฮะ กาแฟเขาอร่อยแน่จริงมากเลยฮะเขาเขาทะลุที่จะอยู่อำเภอสวีทุกคนเขาปิดแล้วทุกคน อันนี้ก็ปิดไว้ว้ายตัวของปลอมหรือของจริงอ่ะทุกคนของจริง นี่ฮะ ของจริงเมื่อกี้ผ่านกำลังจะผ่านไปนึกว่าเป็นของปลอม ว้ายตายแล้ว แมวน่ารักมากเลยฉันนึกว่าเป็นของปลอม อ้ายดูสิ เลิศน่ะทุกคนอันนี้หากที่เข้าไปธนาคารกรุงเทพตรงนี้อ่ะตรงนี้ธนาคารกรุงเทพพูดผิดแล้วก็เยื้องกับออมสินก็จะเป็นคาเฟ่เขาทะลุแต่ตรงนี้หากเข้าไปจะมีต้นทุเรียนค่ะ ที่อยู่ติดกับ ต้นทุเรียนที่มีออกลูกอยู่ติดกับข้างหลังของชุมพรการ์เด้นฉันตื่นเต้นมากไม่ใช่เลยหรอกฉันเห็นต้นทุเรียนอยู่หลังเอ่อหลังโรงแรมได้ยังไงอ่ะออกลูกห้อยตรงเต่งตรงเต่งทุกคน นี่ฮะเมื่อกี้เรานึกว่าเป็นเขานึกว่าเขา จะปิดร้านแล้วก็เอาแมวปลอมมาตั้งค่ะทุกคน เลิศมาก นะฮะนี่ฮะ กาแฟสดเขาทะลุอินเตอร์ทุกคนโปรสุดคุ้มมีโปรให้ด้วยนะ เลิศมากทุกคนนะฮะอ่ะเราไปสักที เดี๋ยวจะไปดูรายการดวลเพลงชิงทุนไม่ทันฮะ เราปั่นจักรยานจาก Chalicha รีสอร์ทนะฮะเราผ่านวัดชุมพรรังสรรค์ได้มะม่วงมาสามลูกเพราะว่าพระใจดีมากเก็บให้เราฮะ นี่ฮะ เข้าทางร้านพิมพ์พลอยเนี่ยฮะก็จะเป็นต้นทุเรียนซึ่งติดกับ ข้างหลังของชุมพรการ์เด้นอุ้ยรถหรูฮะทุกคน เห็นไหมฮะนี่เส้นนี้คือเส้นศาลาแดงนะฮะทุกคน เส้นศาลาแดงเราขับชมเมืองฮะเส้นนี้จะมีธนาคารเยอะมากกสิกรกรุงศรีแล้วก็เมื่อกี้ออมสินใช่ไหมที่อยู่เยื้องกับเอ่อกาแฟคาเฟ่เขาทะลุ ไม่ใช่เขาอกทะลุนะอย่าไปสับสนกับเขาอกทะลุที่จังหวัดพัทลุงนะฮะอันนั้นเขาอกทะลุที่เป็นสถานีรถไฟฮะแล้วก็เราเคยไปนอนที่ เอ่อลานนาโฮมสเตย์ที่เป็นนาข้าวอยู่แล้วก็มีปลาอยู่ในนาแล้วก็มีโฮมสเตย์อยู่เป็นโรงแรมเป็นรีสอร์ทหลังๆสวยมากแล้วก็เห็นเขาอกทะลุแล้วก็ตรงนั้นก็มี Red Beef Cafe Red Beef House อร่อยมากทุกคนแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นปิ้งนาคาเฟ่ อันนั้นปิ้งนาคาเฟ่ก็เป็นแนวแบบเป็นคาเฟ่อยู่กลางทุ่งเลยฮะทุกคนนี่คือถนนศาลาแดงนะทุกคนอย่างงงนะฮะ นี่ฮะร้านเจ๊หงก็เปิดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นแนวแบบอะไรฮะ ขนม นะฮะนี่ฮะ เอาเป็นว่าเรากำลังจะเจอสี่แยกอีกสี่แยกหนึ่งถ้าตรงไปก็คือจะเป็นอากูดเดย์คาเฟ่ฮะ ตรงไปนิดนึงก่อนจะถึงสะพานเลี้ยวขวาอากูดเดย์คาเฟ่แต่เราไม่ตรงนะ เราเจอสี่แยกนี้เราเลี้ยวขวาเพื่อจะกลับไปโรงแรม Chalicha รีสอร์ททุกคน นี่ฮะ เราเลี้ยวขวานะครับอย่าลืมนะเราเลี้ยวขวาตรงแยก ตรงนี้เลยฮะสินฟ้าเนี่ยฮะ สินฟ้าสีส้มๆเห็นไหมฮะที่กระพริบกระพริบเล็กๆเนี่ยฮะ ตรงตู้แดงๆเนี่ยฮะ ร้านสินฟ้าถ้าตรงไปก็คือข้ามสะพานไปวัดสุบรรณนิมิตร แล้วก็เลี้ยวขวาก่อนถึงสะพานก็จะเป็นอากูดเดย์คาเฟ่ย้ำแล้วย้ำอีกแต่ที่แน่ๆคือเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาทางนี้ฮะเพื่อจะไป Chalicha รีสอร์ท ถ้าเลี้ยวเลี้ยวซ้ายนี่ไปไหนรู้ไหมฮะ ไป ศาลหลักเมืองอ๋อเขาบอกไปหอนาฬิกาได้ด้วยนะนี่ฮะ เทศบาลเจ็ดร้อยเมตรทุกคน นี่ฮะ นี่ฮะตามนี้เลยทุกคนโอ้ตายแล้วเรารับหน้ามาซะรถมันจะเฉี่ยวให้ทุกคนนี่ฮะ นี่ตามนี้เลยทุกคน แต่เรากำลังลงสี่แยกเราจะไป ไปเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาทุกคนนี่ฮะ เลี้ยวขวา เพื่อจะกลับอ๋อเดี๋ยวจะเจอต้นมะม่วงจำได้ไหมมะม่วงดกๆอะฮะ นะฮะนี่ฮะ อันทุกคนอย่างงงนะดูคลิปไปเรื่อยๆนะฮะจะได้รู้ว่าจังหวัดชุมพรพักที่ไหนดีไปหาดทรายรีพักที่ไหนกินที่ไหนมาในเมืองพักที่ไหน Chalicha รีสอร์ทเป็นยังไงแล้วก็ถ้าเป็นในโรงแรมระดับที่ว่าคู่บ้านคู่เมืองก็จะเป็นชุมพรการ์เด้นเห็นไหมเราก็ต้องส่งเสริมท่องเที่ยวกันไปนะฮะเพราะชุมพรเป็นประตูสู่ภาคใต้ประตูสู่ภาคใต้ไหว้เสด็จในกรมชมไร่กาแฟและหาดทรายรีหรือชื่อเล็บมือ แล้วไงต่อฮะหรือชื่อเล็บมือ ขึ้นชื่อเล็บมือแล้วไงต่อ หรือชื่อรังนกแหมอะไรประมาณอย่างเงี้ยรังนกฉันจำไม่ได้สักทีหนึ่งประโยคสุดท้ายเนี่ยทุกคนช่วยฉันทีเนี่ยฮะขับไปเรื่อยๆจนเจอสี่แยกอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นสี่แยกของวัดชุมพรรังสรรค์นะฮะ นี่คือถนนปรมันปรมินปรมินทรมันลคาทุกคนเนี่ยฮะ ก็ขับไปเรื่อยๆฮะจนเจอสี่แยกแต่ถ้าเรา ไป ขับตรงไปก็จะเข้าวัดนะฮะแต่ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไป Chalicha รีสอร์ทนะฮะแล้วก็ตรงนั้นก็จะมีข้าวแกง ข้าวแกงแม่ประภาแม่ประภาปอปลาพอสำเภาสละอาทุกคนนี่ฮะนกนางแอ่นทุกคนเห็นไหม นี่เขาเลี้ยงนกนางแอ่นเอาไว้เต็มเลยทุกคนแถวนี้ นะฮะ ตรงนี้จะเป็นโรงพยาบาลวัชรศิลป์ค่ะทุกคน เห็นไหม ฉะนั้นเนี่ยไม่งงค่ะทุกคนแต่ที่แน่ๆถ้าใครงงมาชุมพรนะก็ search หาใน Google Map เอาว่าอ๋อ Chalicha รีสอร์ทอยู่ตรงไหนแม่ข้าวแกงแม่ประภาอยู่ตรงไหนวัดชุมพรรังสรรค์อยู่ตรงไหนโรงคั่วเขาทะลุคาเฟ่อยู่ตรงไหนอากุดเดคาเฟ่อยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่เขาขายขนมโตเกียวค่ะทุกคน ใกล้ใกล้ถึงสี่แยกแล้วนะฮะ มะม่วงยังนอนอยู่นะฮะ